BMW นะคะได้เผยโฉมรถมอเตอร์ไซค์ล่าสุดแห่งศตวรรษใหม่ค่ะซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะไม่ต้องพึ่งหมวกกันน็อกเลยค่ะ BMW Group ฉลองครบรอบ 100 ปีของแบรนด์สัญชาติ เยอรมันแห่งนี้นะคะด้วยการเผยโฉมต้นแบบรถมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad Vision Next
Vernetzt, der Mensch ist permanent vernetzt, eine virtuelle Welt, eine autonome Welt. Da glauben wir schon
100 ภายใต้คอนเซปต์ปัญญา
dieses kleine, verblüffende, richtig analoges
ประดิษฐ์ค่ะ ที่พัฒนาภายใต้แนวคิด The Great Escape ที่หมายถึงอิสรภาพในการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัดด้วยระบบ
Erleben haben. Und wir glauben,
Self Balancing ที่ควบคุมการทรงตัวของรถในขณะขับขี่มีระบบแผนที่นำทางแบบเฮโลแกรมระบบส่องสว่างจากหลอด LED และระบบควบคุมการเลี้ยว Flex Frame และยังมีออปชั่นเสริมความปลอดภัยที่ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันโดยสามารถบอกลาหมวกกันน็อกไปได้เลยค่ะ งานเปิดตัวมอเตอร์ไซค์อัจฉริยะซึ่งเป็นรถต้นแบบคันสุดท้ายในกลุ่ม Vision Next 100 Concept
Diese Vernetzung schaffen wir es, dass wir kritische Situationen vorhersehen können.
จัดขึ้นที่ เมืองซานตา โมนิการัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ ค่ะ หลังจากตระเวนเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบดีไซน์ล้ำยุคที่แสดงถึงการก้าว
Und Motorrad dementsprechend eingreifen. Und das kritisches Highlight des Motorrads ist das Self-Balancing-System.
ผ่านไปสู่ ศตวรรษใหม่ BMW Motorrad Vision Next 100 เป็นรถ
Dadurch können wir viele Situationen für
มอเตอร์ไซค์สไตล์ cruiser ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก
Anfänger einfach machen. Es regelt die Schräglage des Anfängers.
BMW R32 ปี 1923 แต่มีการเสริมการออกแบบและเทคโนโลยี
Die perfekte Einheit aus Mensch und Maschine hebt das Fahrerlebnis nochmal auf ein neues Niveau.
อันล้ำสมัยมากขึ้นจนมีความสวยงามแปลกตาโดยชุดเฟรมที่เคลือบด้วยวัสดุสีดำด้านนะคะที่เหมือนเชื่อมโยงเป็นชิ้นเดียวมีโลโก้ที่
Wenn wir uns vorstellen, in der Zukunft Autos komplett vernetzt, der Mensch ist permanent vernetzt, wir haben eine digitale Welt, eine virtuelle Welt, eine autonome Welt,
สามารถเรืองแสงสีฟ้าและสีขาวใน ตอนกลางคืน นอกจากนี้ ยังมาพร้อมอุปกรณ์ ป้องกัน รวม ทั้งแว่นตาและลม แว่นตากันลมสุดล้ำค่ะที่เชื่อมต่อกับรถเพื่อแสดง
glauben wir schon an dieses kleine,
ข้อมูลการขับขี่
richtig analoges
และอาจมีการ บรรจุข้อมูลการแจ้ง
Erleben haben.
เตือนต่างๆรวมทั้งชุดที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษด้วยนะคะที่ควบคุมอุณหภูมิในขณะขับขี่ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไปได้และก็มีความยืดหยุ่นสวมสบายด้วยค่ะ
Und wir glauben,
เพราะมีระบบทรงตัวสุดล้ำนะคะทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ไม่มีทางล้มไม่ว่าจะเป็นในการขับขี่หรือว่าจอดนิ่งเฉยๆซึ่งขณะนี้ทาง BMW ยังไม่มีแผนการผลิตเพื่อจำหน่ายออกมาแต่อย่างใดค่ะ